ทุกคนวันนี้ก็จะมารีวิวที่เดอะมอลล์ <laughs> ก็คือไปซื้ออ่าไปได้ไปที่คลังเก่ามาเขายังก็ยังมีบางร้านเปิดนะจ๊ะเออคลังใหม่ไม่ใช่แล้วโอ้รู้สึก ก็ไปที่คลังใหม่มาก็ยังมีบางร้านนะจ๊ะแบบเขาเปิดโอเค ก็คือไปได้กระเป๋าอันนี้มาจะบอกว่ามาเวล เห็นไหมที่แบบนี้ ก็มีอันนึง อันเนี้ยแกน่ารักมาก ฉันไปซื้อมาเป็นแบบสำหรับที่แบบว่าเออกระเป๋าตังอะไรเงี้ยโอเคแบบไปไหนแบบประมาณนี้น่ารัก น่ารักน่ารัก อันนี้แค่หนึ่งร้อยบาท โอเค ของมาเวลนะจ๊ะ โอเค ก็คือในอดีตตอนที่เป็นเด็กตอนที่เป็นวัยรุ่นก็ใช้แบรนด์นี้ โอเค แล้วก็กระเป๋านะจ๊ะ นี่ อันนี้ของเฟนเล่ก็คือเป็นกระเป๋าสะพายข้างประมาณนี้สะพายข้างเนาะ อันนี้ก็จะใส่เป็นกระเป๋าตังค์นั่นแหละ โอเค ก็เอาประมาณนี้จะใส่ได้ประมาณนี้ โอเค ทุกคนต้องรีบหน่อยวันนี้สองร้อยห้าสิบต้องรีบหน่อยเพราะว่าของมีจำนวนจำกัดนะจ๊ะ อันนี้เราก็จากหนึ่งพันนะจ๊ะหนึ่งพันดูราคานะจ๊ะหนึ่งพันเหลือสองร้อยห้าสิบเขาลดนะจ๊ะแจกแถมโอเค รีบไปซื้อกัน นี่ราคาจริงมันหนึ่งพันห้าสิบโอเค รีบไปซื้อกันนะจ๊ะที่คลังใหม่แจกแถมลดโอเค มีเป็นแบบหนังอะไรอย่างนี้ก็มีเยอะมากเลยโอเค แต่อันนี้ของฉันนี่แหละ อันนี้กระเป๋าคอยเฟิร์สก็คือกระเป๋าเหรียญก็มีประมาณนี้เนาะโอเค แต่อยากได้อีกแต่ว่าก็เกรงใจนิดนึงคือใช้ใช้เวลาตอนที่สามีไปเข้าห้องน้ำรีบรีบซื้อก่อนดีกว่า <laughs> ค่ะจากทีมกลัวผัว โอเค ประมาณนี้ตามนี้จ้ะรีวิวแค่นี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่